สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ทีมงานอยู่ที่คอนบุรีนะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งค์น้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์ครับผม รับอากาศหนาวๆนะครับผมฝนหมดแล้วนะครับตอนช่วงนี้ นะครับผมวันนี้ยังอยู่ที่คอนบุรีฟาร์มวัวนะครับผมตอนนี้ ทีมงานช่างมาชุดก็เร่งงานกันอยู่นะครับผม เราก็จะเป็น ฟาร์มวัวครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ของเราก็ในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับแท้งค์น้ำชุดแท้งค์น้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์ นะครับผมที่จะ support น้ำเพื่อที่จะป้อนให้กับวัวนะครับผมป้อนให้วัวนะครับ เซตนี้จะเป็นแท้งค์น้ำขนาด สามพัน ลิตรนะครับผมความสูงอยู่ที่ สี่เมตรนะครับผมจากพื้นพื้นดินถึงฐานของถังนะครับผมเซตนี้ถัง สามพัน ลิตรเป็นถังแกรนิตนะครับผมตัวนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำนะครับผมคุณภาพอย่างดีนะครับผม สามพัน ลิตร ข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับผมข้างบนก็จะเป็นหลังคาโซล่าเซลล์เซตนี้จะเป็นโซล่าเซลล์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้สามแผงนะครับผมเป็น ซับเมิสดูดน้ำลึกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบ่อน้ำลึกนะครับน้ำอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับผมน้ำปริมาณน้ำในบ่อบาดาลนะอยู่ที่ประมาณสองคิวครับผมเราเลือกใช้ ซับเมิสตัวผอมนะครับผม น้ำอยู่ที่ประมาณสามคิวนะครับดันน้ำขึ้นมาก็เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับผมนิ้วเดียวดันขึ้นมาเข้าแท้งค์น้ำนะครับ จะดันขึ้นไปบนแท้งค์น้ำสนิทนะครับ ครับ หลังคาครับผม ตรงนี้อากาศ ดีนะครับผม ไม่หนาวมากครับพร้อมที่จะทำงาน ติดฝนหลายวันครับผม นะครับผมเส้นนี้ ของเรานี่ทำองค์ประกอบน่าจะครบทุกอย่างแล้วนะครับผมหลังคาเป็นโซล่าเซลล์นะครับจะมีบันไดขึ้นทำความสะอาดแผงให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม ตัว มีราวกันตกด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับผมตัวโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมตัวเส้นนี้นะครับ ของเราโครงสร้างนะครับ แข็งแรงทนทานเลยครับผมเคลือบด้วยสีกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะครับ โครงสร้างเราเคลือบด้วยสีกัลวาไนซ์ให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งเพราะนั้นการใช้งานก็มั่นใจได้นะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพได้เลยครับผมตัวโครงสร้างรับประกันงานทรุดตัวห้าปีครับผมใช้กัน ไม่ต้องกังวลครับเรา เจาะรูเข็มเทพื้นคอนกรีต footing นะครับผมปอกเสาปอกคานแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม นะครับ ท่านใดสนใจอยากได้แท้งค์น้ำสวยๆงานดีงานคุณภาพนะครับผม ทำแท้งค์น้ำทั้งทีนะครับผมทำให้เหมือนสร้างบ้านเลยครับทำครั้งเดียวจบนะครับใช้งานได้ยาวนานเป็น สิบยี่สิบ ปีเลยนะครับผมนะครับโครงสร้างแป๊บน้ำกอไนท์ทนทานแข็งแรงทนทานสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ของเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมอีกเบอร์หนึ่งติดต่อผมมาได้ครับผมที่เบอร์เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หก นะครับผม โคราชโซล่าเซลล์ของเราพร้อมให้คำปรึกษาและก็บริการครับผมบริการทั่วไทยนะครับผมครับทั้งในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดเราพร้อมบริการครับผมขอบคุณครับ